Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม I The Horror Game นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาลองเล่นกับชาลีในด่านโรงพยาบาลในระดับยากให้ดูนะครับผมซึ่งผมมี ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้ว แต่ผมไม่ได้อัดคลิปแล้วผมเคยผ่านด้วยนะครับผมแต่ผมขึ้นรูปให้ดูนะ ดูนะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่าโอเคนะครับผมก็อาจจะเล่นแบบในเกมอ่ะอาจจะไม่พูดอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเสียงในเกมมันดังนะครับผมแล้วมันแล้วผมก็ผมเป็นคนที่ไม่ได้พูดดังอะไรมากด้วยนะก็อาจจะไม่ได้พูดมากนะเพราะใช้สมาธิด้วยมากันเลยผมลืมดูว่าน้ำยานะเขียวเขียวได้อายแสดงว่าแดงบวกเขียวเท่ากับพรางตัวนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วได้แล้วมาเริ่มจากลงไปชั้นใต้ดินก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอตัดแล้วกันโอเคตอนนี้ก็ตัดไปอยู่ชั้นล่างแล้วเนาะก็มองหาน้ำยาก่อนเลยอันดับแรกอุ้ยมาแล้ววะอุ้ยนี่น้ำแดงอยู่นี่นะน้ำแดงอยู่นี่นะดูนะน้ำเขียวอยู่วะเขียวไม่อยู่มีกรรมแล้วกูอ่ะเขียวอยู่นี่วะ ฟึบ กินอ่า ที่ลงมาชั้นล่างก่อนเพราะว่า มันรู้สึกมันอันตรายกว่าชั้นบนนะ โอเค ถ้าเสียงเกมดังไปก็ขอโทษได้แล้วกัน อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดก็ได้นะเดี๋ยว นี่ขนาดผมเปิดเสียงแบบ ไม่ค่อยดังนะพอฟังด้วยหูตัวเองนะผมแต่พอมาดูในคลิปแม่งดัง ดังมาก นี่อ่าเจอน้ำยาแล้ว ชึบชึบชึบ เดี๋ยวผมขอข้ามแป๊บนึงนะ โอเคนะผมก็ ผมจะแบบคือเมื่อกี้ที่ผมตัดไปเพราะผมจะเอาวิ่งเร็วคูณสองนะผมแต่มันไม่ได้แล้วนะ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ละ โอ้ยเสียวว่ะ เฮ้ยมาแล้ว ชิบ หืมเกือบเกือบเกือบไอ้สัสเกือบไปแล้ว ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับผม มีคำหยาบ ผมขอโทษจริงคือแบบผมผมตกใจง่ายนะ ก็ กิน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  โอ้ ก็ชั้นบน อาจจะมีเยอะกว่านี้ เราขึ้นไปดูดีกว่า ชั้นบนไม่แน่ใจนะ ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย มีไหม วิ่งดู ไม่มีนะ โอเค ชั้นบนต้องดุดตุนตุนน้ำยาไว้ก่อน โอเค สิบเจ็ดถุงแล้วทุกคน ไม่รู้คลิปนี้จะผ่านไหมนะถ้าไม่ผ่านก็ ก็นะคือไม่ผ่านนะ มีน้ำยาแดงต้องเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอ่าไม่ต้องเก็บนะ เดี๋ยวเอาวิ่งเร็วด้วยเอานั่นด้วยเลยแล้วกัน ล่องหน นะ สูตรของผมเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปลุย Let's go let's go ปึ๊บ ปึ๊บ ไปสี่ถุง ไปสี่ถุง ไปถุง โอ้ย เฮ้ย เล่นส้นตีนอะไรเนี่ยชาลีเฮ้ย เฮ้ยผมรู้สเต็ปแล้ว ห้องนั้นไม่เกี่ยวใช่ปะ เอานั่นเลย ช่างมัน ถุงไม่มี ถุงเดียว ช่างมัน อืม อุ้ยพี่ผิดฟัง อุ้ย เฮ้ย โอ้ย รอดมาได้ อืม นี่ไง โอ้โห โอ้ โห ทำให้ผมลำบากใจว่ะ รอวิ่งรอวิ่ง อืม เฮ้ยมันมา เกือบตาย โอ้โห รอวิ่งมาดีกว่าเดี๋ยวตัดไปตอนวิ่งมาแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้วิ่งก็มาแล้วนะ เดี๋ยวเราดูชาลีกันว่ามันไปไหนนะ ไปยัง ไปแล้วมันอยู่ชั้นบนรีบผ่านรีบผ่านรีบผ่านเร็วเร็ว เร็ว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  ฟึบผ่านผ่าน เย้ ก็คือแบบ <laughs> ผ่านกี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูดิ ผ่านสิบนาที นะ ก็ ระดับความยากนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ถ้า ผมจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งหรอกนะก็ ยิงเคยเล่นฝันร้ายฝันร้ายคือผมผมงงเลย คือฝันร้ายแม่งฝันร้ายกับยากมันต่างกันไหมครับท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบใจหรือ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย